หัวใจเต้นแรงมากเลยอ่ะ อุ๊ย เออ รอด อุ๊ย พี่สาว เฮ้ย พี่สาว มันได้สามพันแล้วค่ะ เลิศมาก พี่สาว อุ๊ย สวัสดีค่ะ ดิฉัน คุณป้าเซร่ามูนค่ะ วันนี้เริ่มต้นกับการอะไรใหม่ๆนะคะ แต่รัฐบาลยังคงเดิมค่ะ วันนี้เราก็หาอะไรสนุกๆทำกันดีกว่าในการเลือกเล่นเกมหนูนะคะ ขอตั้งชื่อเกมหนูเองนี้เลยว่าหนูทองคำ ไปดูเลยค่ะ ว่าจะเล่นกันยังไง ขอเลือกที่ออโต้ สามสิบ ครั้งนะคะ แล้วก็เลือกที่ ห้าสิบ บาท หมุนวนไปเลยลูกเลิศ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ว ได้อะไร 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 ได้ถั่วหรือไร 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 ไม่ได้อะไรเลยนะคะ อ๋อ ได้ส้มอีกแล้วค่ะ ได้น้อยเกินไปไหม อยากถามความจริง เออ แล้วยังไงต่อ เออ ได้ประทัดนะคะ คือมันต้องเรียงสามตัวนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแนวทะแยง แนว แนวตรง หรือแนวด้านข้างอะไรเงี้ย ก็จะได้เนี่ย อย่างเนี้ยก็คือ big win ได้เวอร์ หนึ่งพัน บาท จุกๆ โซปังมาก เห็นไหม เครดิตขึ้นมา พันเก้าร้อย เลยว่ะแม่ เลิศมาก โอเค ไปต่อค่ะ อย่าหยุด เหลือ สิบเก้า ครั้งนะคะ สิบเก้า ครั้ง เออ ยังไง พันเจ็ดละ ยังไง เออ ได้หน่อย ส้มหวาน เอามาอีท ได้เลย ต่อไป ยังไง เออ สองหน้าแล้วนะ ไม่ได้เลยเหรอ สามหน้าแล้วก็ยังไม่ได้ สี่หน้าแล้วก็ยังไม่ได้ เราต้องมีหวังค่ะ ห้าหน้า เออ อยากได้ตัวนั้นน่ะ เมื่อกี้เนี้ย เขาเรียกตัวอะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าอยากได้ อุ้ย โอ้โห นี่ เออ เออ เลิศ วิน ได้ สามพัน ก็ยัง เอ้ย สามร้อยก็ยังโอเคนะ จริง ไปต่อค่ะ เออ เห็นปะล่ะว่ามันได้จริง สามร้อยอีกแล้ว พี่สาว ส้มหวานอีกแล้วค่ะ ห้าสิบบาท ยั่วๆ ปังๆ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อยากได้ เออ ส้มอีกแล้วค่ะ ลูกนี้ พันเจ็ดแล้วค่ะพี่สาว อือหือ น่าจะเข้านะเมื่อกี้ ส้มอีกแล้ว เออ ส้มอีกแล้ว อืม ไม่ได้เลยเลย ถั่ววันนี้ถั่วไม่ค่อยเข้าเลยนะคะ โอเค นั่นก็คือออโต้ไปสามสิบ เราก็ได้มาเท่าไหร่อะ หกร้อยห้าสิบ แล้วอะ เล่นแป๊บเดียวเองปังมาก ไปต่อ ทริคของดิฉันก็คือการเพิ่มเงิน เพิ่มขึ้นเพิ่มลง เพิ่มไปเรื่อยๆ เออ เราก็ต้องดูเครดิตด้วยนะว่า แบบเพิ่มไปแล้วมันจะมีโอกาสได้ยังไง เราต้องหัดเป็นคนฉลาดนะ เพิ่มไปเลย ถ้าเราอยากตามทุนเราก็เพิ่มค่ะ แต่ว่าถ้าเล่นชิวๆแล้วก็แบบ สิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาทว่ากันไป แต่ดิฉันขอเปลี่ยนมาแล้วกันเนาะ เพราะว่าอยากจะมาเล่นโชว์ให้ดูว่า เออ มันได้จริง มันแบบ มันจอยอะ มันสนุกอะแก อ่ะ ขอหมุน ห้าสิบ ครั้งเลย พันห้า ยั่วๆไป เริ่ม อีกแล้ว เงียบกริบเลย เออ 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 หนูปีนไหม เนี่ยทุกคน เวลาเนี้ยหนูมันจะปีนเว้ย แล้วเราก็จะได้เงินแบบ เหมือน feel แบบได้โบนัสอะ นึกออกปะ เออ เนี่ย เนี่ย ถั่วสามไม่เอานะ มันจะได้เงินน้อยค่ะ ส้มเหรอ ยังไง ประทัดหรอยังไงประทัดถั่วไม่เอามันจะเลือกไปเรื่อยๆเอออยากได้นี้อ้าอยากได้นี้มากเลยอะทำไงดีอะเฮ้ย เออถั่วเห็นไหมทุกคนได้เก้าสิบ เก้าสิบบาทไม่เป็นไรสู้ต่อไปเออเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะปีนเรื่อยๆเออขอให้ปีนเถอะ ปีนบ่อยๆคือเลิศมันก็จะยิ่งเลิศ โอ้ย ไม่ไหวเลยสามสิบบาท ต่อไปเออได้ส้มยังสามสิบยังดีนะ เออไปเรื่อยๆไปต่อไปต่อเออเนี่ยอยากได้ตัวแดงด้านขวามากเลยอะเออได้ส้ม อยากได้ตัวแดงด้านขวาอยากได้ตัวแดงด้านขวาเทพเจ้าช่วยข้าด้วย น้องส้มน้องส้ม ยังไงต่อ เอออีหนูมึงไม่อยากทำงานเลยเนาะมึงปีนหน่อยไหมหรือยังไง เออได้ส้มอีกแล้วเบื่อแล้วนะส้มอ่ะวิตามินซีเยอะเกินละ เออเลิศ ยังไงเออเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ยจริงดีได้ big win บ้า เออขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเก้าร้อยปังมากปังไม่ไหวเอาจริง ความปังความอะไรมันก็เห็นไหมเห็นกันอยู่ว่ามันปังอืมเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมปั่นเวอร์เพิ่งได้สามสิบเอาอีกแล้วคุณผู้ชมปีอีกแล้วค่ะเลิศถุงเงินอืมยังไงเอาไม่เอาเอาไม่เอาถั่วถั่วยังไงถุงเงินเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอายังไงว่ากันไปเอาไม่เอาเอออุ้ยตื่นเต้นอ่ะหัวใจเต้นแรงมากเลยอ่ะอุ้ยเออเลิศอุ้ยพี่สาวอุ้ยอยากกรี๊ดมากแต่กรี๊ดไม่ออกเพราะว่ากรี๊ดไม่มีเสียงค่ะยังไงคะพี่สาว อุ้ยไม่ไหวแล้วนะเอาจริงจะได้เยอะปะเนี่ยเฮ้ยพันห้าอุ้ยซูเปอร์เลยเหรอได้ซูเปอร์เลยเหรอเวอร์เวอร์นะเอาจริง เฮ้ยพี่สาวมันได้สามพันแล้วค่ะ เลิศมากพี่สาวอุ้ยเอาจริงนะขนลุกเวอร์นะสามพันในรัฐบาลแบบนี้มันก็โอเคพี่สาวตอนนี้ยอดเครดิตฉันขึ้นมาเป็นห้าพันแล้วค่ะอยากให้ทุกคนได้ทราบนะคะว่ามันปังของจริงค่ะหมุนต่อไปค่ะอีกยี่สิบเจ็ดครั้งค่ะ ยาวไปค่ะอีก ไปเรื่อย เลิศๆพี่สาวตอนนี้นอนตีพุงแล้วเพราะว่ายอดขึ้น ห้าพัน เวอร์มากเอาจริง ต่อเลยค่ะ ต่อเลยค่ะถั่วโอเคไม่เป็นไรสิบแปดบาทขำๆ ไปต่อค่ะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวนะคะเออเนี่ยอยากได้สีแบบ ไอเนี้ยไอวงกลมที่เป็นสีส้มๆแดงๆอะไรนะอะไรนั่นน่ะเหมือนเครื่องรางอะไร something นะขอที่ฉันขอตั้งชื่อว่าเครื่องรางนะคะ เออได้แต่ส้มไม่ไหววิตามินซีไม่ไหวทุกคน ตอนนี้เครดิตเหลือ สี่พันแปดร้อย แต่ก็ยังสู้อยู่เพราะว่าได้อั่งเปาเพิ่มค่ะสามร้อยค่ะพี่สาวไม่ไหวเหมือนกันนะ เอาจริงไปต่อค่ะเลิศส้มเลิศมาอีกค่ะเข้าไหมเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้าค่ะ เข้าไม่เข้าค่ะขอให้ปีนค่ะขอให้ปีนโอ้ยไม่อยากปีนหรอหนู ปีนหน่อยก็ได้นะเอาจริงแล้วอะ เหลือห้าครั้งสุดท้ายปีนให้หน่อยเถอะสี่ สาม สอง หนึ่ง อีกครั้งเดียวค่ะคุณผู้ชม ได้ไหม โอ้ยไม่ได้นะคะ บวกมาที่ ก็บวกหลายพันอยู่นะ คุณผู้ชมเติมเครดิตไปพันหนึ่งขึ้นมาสี่พันแปดก็เลิศก็เลิศอยู่นะ ถามจริงว่าเลิศก็เลิศนะ โอเคนะ เออ ยังไงต่อ จะหมุนต่อดีไหม ทุกคนว่าไง ขอหมุนต่ออีกสัก สามสิบครั้งไหมคุณผู้ชม แล้วก็ ไปที่สามสิบบาทต่อค่ะ ยังไม่เป็นเครดิตค่ะ ยังไม่แบบ เออ ยังไง ไป ไป ไปต่อค่ะ สามสิบครั้ง ยี่สิบสี่ ยาวไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม แล้วค่ะ ไปค่ะ โอ้โห เออ เออ ได้อยู่นะ เดี๋ยวนางจะปีน ถ้านางเก็บถ้วยได้เยอะป่ะ เออ ถั่วทะแยงว่ากันไป ถั่วทะแยง เออ ยังไง เออ โอ้โห น่าจะได้สามตัว เลิศ อันนี้ก็ได้อยู่นะ ได้ประถอกประทัดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตัวฟรี นางจะได้ตัวฟรีนะคะ ถ้าเมื่อกี้เนี่ยนางได้ถ้วย ไปค่ะ ยาวไปค่ะ ถั่ว เออ ถั่วไม่เข้าเลยอะ ยังไง ยังไงคะ เออ เลิศ ว่าถั่วไม่เข้าก็ถั่วเข้าเลยค่ะเมื่อกี้ อืม ปังมาก เอาไปต่อค่ะ อย่าไปกลัว ของแบบนี้แล้ว ใส่ประทัดเพิ่ม ยังไง ส้มมา ประทัดมา ยังไงคะ ส้มไม่มาเลยเหรอ แปดครั้งแล้วนะพี่สาว เออ ไม่ไหวนะ สงสัยต้องเติมเข้าไปอีกละ ไม่ได้ละ เออ ไม่ได้แล้วนะ ทริคดิฉันก็ต้องเติมนะคะ ตามทุนไม่ไหว ปีนหน่อย ปีน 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 โอ้ ไม่ปีนเลยนะคะ เออ อยากให้ปีนอ่ะ ยังไงดีอ่ะ สอง สุดท้ายค่ะ หนึ่ง ครั้งสุดท้ายค่ะ ปังไหม โอ้โห ไม่ได้เลยค่ะ ก็โอเคอยู่นะ ขำๆ เมื่อกี้แบบตามทุน ดิฉันแนะนำเลยค่ะ ต่อค่ะ อย่าไปยอมค่ะ ขึ้นมาเป็น ไม่เอาดีกว่า ครั้งนี้ขอเป็นลดลง ยี่สิบ แล้วหมุน สามสิบ ครั้ง เป็นออโต้แบบเดิมที่ฉันชอบมาก ไม่ต้องมานั่งกดเอง ให้มันรันไปเรื่อย นางจะรันเองค่ะ เออ เลิศ เห็นไหมคุณผู้ชม เลิศมาก ดอก ดอกแรกมาได้ส้มเลย เวอร์ไม่ไหว อ่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่ออย่าหยุดค่ะ โอ้โห อีกแล้ว ประทัดไม่มาเลยนะคะ เออ อยากได้ถุงเงินถุงอะไรบ้างเนาะ โอ้ ได้ถั่วอีกแล้วค่ะ สิบสอง บาทค่ะคุณผู้ชม ไปค่ะ ยาวไป ยาวไป เออ ถั่วมาหน่อย ให้ขึ้นยอดเป็น สี่พัน เถอะ ขอเหอะ เออ ส้มมาหน่อย สงสัยรอบ คุณผู้ชมรอบนี้จะมีปีนแน่นอน ดิฉันเชื่ออย่างนั้นเลยค่ะ น่าจะเชื่ออย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเนี่ยนางเข้าอีกแล้ว ประทัดเข้าอีกแล้ว เวอร์ อืม นางเก็บถ้วยทองอีกแล้ว ยังไงไปต่อ อย่าให้ปีนนะ บอกตรง อย่าให้หนูคุณหนูปีนมากเลย ไปค่ะ ไปค่ะ ยาวไป ยาวไป ไปค่ะ เรื่อยๆ อย่าไปยอมค่ะ โอ้ย คุณผู้ชมไม่เข้าเลยนะคะ เข้าหน่อยนะ เออ เลิศ ถั่วได้ห้าอันค่ะ เออ ยาวไป ยาวไปค่ะ อีกเจ็ดครั้ง ปีนไหม ปีนไม่ปีน ปีน ปีน ปีนแล้วค่ะ ปีนอีกแล้วค่ะ เลิศ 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 ขอโทษเลิศ อะ ยังไง ให้นางเลือก ให้นางคัดสรร ให้ความปังมาหาเราค่ะ ตอนนี้ตั้งแต่ภาวนานะคะ ว่านางจะกดอะไรมาให้ ภาวนาต่อไปค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เออเนี่ยอยากได้ตัวแดงๆอ่ะ เอออะไรแบบขึ้นมาหกดอกสักหน่อยไหมนะหยุดไหมพี่สาว ปั่นเวอร์นะ อุ้ยไม่อยากได้ส้มเท่าไหร่ แต่ว่าได้หนึ่งร้อยก็โอเค เออได้หนึ่งร้อยก็ยังโอเคนะ อ่ะ ส้มเข้าอีกไหม ส้มเข้าอีกไหม นี่ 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 ยังไง ปีน ปีนแล้วคุณผู้ชม โอ้ยฉันตื่นเต้นมาก ขนลุกขนพองไปหมด อ่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ เดี๋ยวนางจะเลือกอะไรให้เรา ส้มเหรอ ยังไงพี่สาว อั่งเปาหรือว่าไง อันนี้ที่ฉันตั้งเองมโนเองขึ้นมาเลยนะคะ เนี่ยได้ถั่วว่าบาป ถั่วหกอันหกสิบบาทพี่สาว เออ ได้ต่อทุนอีกนิดหน่อย อีกสองตาตาเดียวไปหมุนรอบปุ๊บ เออเลิศ เออ เลิศ ถุงทองร้อยยี่สิบอ่ะ โอเคท่านผู้ชม ต่อไป เปลี่ยนอีกแล้วค่ะ เพราะว่าอยากตามทุนค่ะ อีก ยี่สิบห้า บาทนะคะ เพื่อความปัง และคอหมุน สามสิบ ครั้ง เป็นการเริ่มต้นสิ่งเรื่องราวดีๆค่ะ ส่งต่อค่ะ ไปค่ะ เลิศ ดอกแรกค่ะ ได้เลย เวอร์เวอร์ ปังไม่ไหว ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ เอาอีกค่ะ อย่าหยุดค่ะ ดิฉันต้องการยอดนะคะ ที่ สี่พัน เค ดิฉันตั้งใจเลือกแล้ว โอเค ขอภาวนาก่อน สี่พัน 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 ยอด สี่พัน ยอด สี่พัน ขอให้ถึงเครดิต สี่พัน เออ นางเก็บมาเรื่อยๆ นางก็ปีน เอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้ถั่วเหรอ โอเค ได้แล้ว พี่สาว ถั่วมาแล้ว ยาวไปค่ะ ประทัดว่าไง ถั่วว่าตาม ยังไง ส้มว่ามา สิบห้า ครั้งแล้วคุณผู้ชม สิบสี่ ครั้งแล้วค่ะ ส้มอีกแล้วค่ะ ยี่สิบห้า นะคะ อ่า โอเค ไม่เป็นไร เรื่อยๆไหลมา ไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอให้ปีนค่ะ สิบตาสุดท้ายค่ะ จะปีนไหมคะ ลุ้นกันค่ะคุณผู้ชม ลุ้นค่ะ ปีนค่ะ ขอให้ปีน ขอให้ปีน เออ นางเก็บมาเรื่อยๆละ เลิศอยู่นะ ไปต่อค่ะ ขอให้ปีนค่ะ ขอให้ปีนค่ะ ขอให้ปีนเถอะ เออ จะหมดตาแล้วนะ ปีนหน่อยไหม หรือว่าไง ยังไงคุณผู้ชม ยังไงคะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ อย่า โอเค ได้ส้ม ยี่สิบห้า บาท โอเค ดีใจนิดนึง แต่ไม่ถึงกับมาก โอเค คุณผู้ชม นี่แหละค่ะ ยอดของดิฉันนะคะ เติมเครดิตไป หนึ่งพัน เล่นไปเล่นมาได้ สามพันสองร้อย เวอร์เวอร์ไม่กี่นาทีเวอร์นะ เอาจริงแค่นี้แหละ ความจริงอยากได้เงินไปซื้ออะไร ซื้อข้าว ซื้ออะไรกิน กะปิน้ำปลา เพราะยุคตู่รัฐบาลมันก็ไม่ไหว เราต้องหาวิธีไม่ใช่หาเงินทางเดียวนะคะ เราต้องหาเงินได้ความสนุกสนานด้วย ได้ความ enjoy ด้วย ได้ความแบบได้เงินด้วยนะคะ วันนี้ต้องอาจจะบอกว่าขอลากันไปก่อน เพราะว่าได้ยอดแล้ว โอเคละ พอดีละ พอสมีเด้อจ้า สวัสดีจ้า